สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 13 ตุลาคมนะคะ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 9 ค่ะ หญิงมอมาทำบุญที่วัดนะคะ เมื่อทำบุญเสร็จแล้วจึงทำความดีโดยการกวาดใบไม้ให้หลวงตาค่ะ การทำความดีไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะวันสำคัญนะคะ คราวใดที่เราได้มาทำบุญที่วัดแห่งนี้ เราก็จะช่วยกวาดใบไม้ตามลานวัด ที่มันรกแล้วก็เรี่ยราดหล่นตามกาลเวลา มีผู้ใหญ่บอกว่าหากเรามีจิตกุศลในการทำความดี ให้กับวัดวาอารามหรือว่าที่สาธารณะ เราสมควรที่จะทำค่ะ เพราะเป็นอานิสงส์ที่แรงกล้านะคะ และการทำบุญอย่าไปหวังสิ่งตอบแทนใดๆเลยนะคะ ทำแล้วมีความสุขจงทำไปเถอะค่ะ มาไหว้พระทำบุญที่วัดและที่สาธารณะแล้ว อย่าลืมกลับไปที่บ้านทำบุญกับพระที่บ้านด้วยนะคะ เพราะว่าพระที่บ้านมีค่ายิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้ค่ะ ตัวของหญิงมอเองไม่มีโอกาสไหว้พ่อกับแม่ตัวเป็นๆแล้ว เพราะว่าท่านเสียชีวิตมาตั้งนาน ได้แต่กราบไหว้รูปของท่าน และอธิษฐานขอพรจากท่านนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของหญิงมอนะคะ ชมคลิปของหญิงมอแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงมอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ